3 ฟองเซตนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ 6 ยูโรนะ แล้วก็บวกกาแฟต่างหากนะคะ ก็ประมาณเกือบ 10 ยูโรนะสำหรับสตรอเบอรี่ใหญ่เวอร์วัง ดูสดมากเลยนะคะ สวยนะ โอ้ยดูสิอันละ99 เซนต์ ที่ใส่พวกเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยตั้งโต๊ะ นี่เลย ขาดโนแมนไม่ได้นะ คนจ่ายตังค์ เอาได้โนแมนวันนี้จ่ายตังค์นะ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะ พนักงานกำลังไปเอา นี่เป็นคอลเลกชันของวันนี้แล้วกันนะ เพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนอีกเมื่อไหร่ ชนแก้ว <laughs> กาแฟร้อน ตอนแรกนี้คิดว่าเป็นกาแฟเย็นนะเนี่ย ช็อกโกแลตคาราเมล สวัสดีค่ะ วันนี้นิดกับโนแมนเราจะไปช้อปปิ้งกันนะ แต่ว่าก่อนไปช้อปปิ้งเราจะไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะคะ
Bitte in 150 Metern links abbiegen und danach rechts abbiegen.
ไปไหนก่อนดี อะ คือนิดอยากจะไปร้านเอเชียด้วยนะ อยากจะไปซื้อตีนไก่ให้เพื่อนนะคะ แล้วก็ผักชีสองอย่างนะที่คิดว่าอยากได้นะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เราจะไปซื้อของช้อปปิ้งกันที่ Outlet Ingolstadt นะคะ
Jetzt links abbiegen und danach rechts abbiegen.
เพราะว่าที่ นั่นจะเป็นแบรนด์เนมลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็แบบสมเหตุสมผลกับครอบครัวเรานะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เนมแล้วก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรเงี้ย พอซื้อได้นะคะ พอแบบว่า ไม่อัตคัดจนเกินไปนะ ตอนนี้เราอยู่ในเมือง
Jetzt rechts abbiegen.
แถวๆบ้านนะคะกำลังจะออกเดินทางนะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ไปช้อปปิ้งกับพวกเรานะ วันนี้ก็คงเป็นแบบทั้งวันเลยนะคะของเรา
Jetzt.
วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้ากันที่นี่ นี่เป็นเมนูทุกวันนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นขนมปังที่ เขาเตรียมเอาไว้แล้ว แซนด์วิช ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับซื้อกลับบ้านนะคะ ขนมปังนะข้างหลังนู้น ตรงนี้เป็นด้านหลังก็มีสำหรับ ซื้อกลับบ้านนะคะ กาแฟแยม ขนมปังแห้ง แล้วก็พวกเกล็ดขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มี ข้างในนู้นเป็นที่นั่งนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นอีกสาขาหนึ่งเนาะนี่เคยมาบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะยังไม่เคยถ่ายคลิปวันนี้ก็เลยพามาดู แล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูอาหารเช้าแล้วก็อาหารร้อน อาหารเที่ยงอาหารเย็นนะ มีเตาตรงนี้นะคะ มีถาด ตรงนี้เป็นเมนูกาแฟ เครื่องดื่มนะคะ
Ja.
โนมันกำลังสั่งอาหารของหวานก็มีนะ แล้วก็ขนมปังนะคะ ก็เลือกได้เป็นตะกร้าเขาก็มีหลายตะกร้าให้เลือก นี่เป็นกาแฟของนิดกับโนแมนคนละแก้วนิดดื่มกาแฟดำนะคะ ส่วนโนแมนบางครั้งเขาก็ใส่น้ำตาลกับนมนะ แล้วก็ขนมปังที่โนแมนเขาเลือกนะคะ ก็มีขนมปังธรรมดา ขนมปังเคอร์บิส เมล็ดฟักทอง ดอกทานตะวันนะ แล้วก็โปรดหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ครัวซอง หนึ่งชิ้น ถ้ากินไม่หมดเขามีถุงให้ห่อกลับบ้านนะ ร้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละสาขา นู่นเป็นทางเข้านะ แล้วก็ที่สั่งเมนูนะคะ นี่เป็นเมนูของโนแมนนะคะ อาหารเช้าที่โนแมนเลือกก็เป็นเดี๋ยวนะ วีเซนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือมีเมนูเยอะนะ ส่วนของนิดเป็น Schmidt Landei ก็จะเป็นไข่ดาวนะคะ2ฟอง แล้วก็เบคอน แล้วก็ Brot ส่วนโนแมนสั่งไข่คนแล้วก็เบคอนนะ เป็นเซตเดียวกันนะคะ ชุดนี้ เยอะนะเนี่ย โอเค ทีนี้นิดก็พร้อมทานแล้วนะคะ หิวนะ อาหารเช้าก็อลังการเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราได้ออกนอกบ้าน
Alles Gute zum Geburtstag.
<laughs> โนแมนบอกสุขสันต์วันเกิด <laughs> มาเดทกันนะ โนแมนหยุดนะคะ ตั้งใจหยุดให้นิด ตอนแรกนิดคิดว่าไข่ดาวของนิดมี2ฟองนะ แต่ที่ไหนได้มี3ฟองนะคะ ดู คือเขาให้เยอะนะ จุใจเลยนะคะเนี่ย3ฟองเซตนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ6ยูโรนะ แล้วก็บวกกาแฟต่างหากนะคะ ก็ประมาณเกือบ10ยูโรนะสำหรับเซตของนิดนะคะ ส่วนของโนแมนก็น่าจะเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะ กินแล้วนะ เดี๋ยวจะรีบออกไปช้อปปิ้งกันนะคะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมืองอินโกลสตัดเรากำลังจะไป Kaufland เพราะว่า ต้องเอาขวดเปล่าไปคืนนะคะ แล้วก็ไปซื้อของ
Bitte in 500 Metern halb rechts abbiegen in die Herrnmoserstraße.
ของสด เล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ
Achtung, Durchfahrtsbeschränkung voraus.
ประมาณ 400-500 เมตรข้างหน้าเรานี่เองนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปช้อปปิ้งต่อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Kaufland แต่ว่ามีร้านค้าอย่างอื่นด้วยนะคะ Action น้องซาร่าบอกว่าอยากมานะ นี่ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ แต่เคยเห็นอยู่ เดี๋ยวไปซื้อของเนี่ย เอาขวดเปล่ามาคืนนะ ขวดเปล่าเต็มหลังรถเลย นี่ก็คือร้าน Kaufland เข้ามาปุ๊บเจอพวกผลไม้ คือสตรอเบอรี่ใหญ่เวอร์วัง ดูสดมากเลยนะคะ สวยนะ น่าจะราคาถูกต้องนะ แต่ว่านิดเอาอีกแบบหนึ่งนะคะ นิดเอาแบบนี้ อันนี้ก็ดูสดเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าอันไหนหวานกว่ากันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นพรีเมียม ถ้าเป็นพรีเมียมอ่ะ คือมันจะราคาสูงกว่านิดหน่อย แล้วก็มันจะหวานมากนะ นิดเลยเอาอันนี้นะคะ บลูเบอร์รี่เยอะแยะเลย เด็กๆไม่ค่อยกินนะช่วงนี้ ไปค่ะไปต่อ ตรงนี้นิดมาเจอพวก Kräuter ต่างๆ แล้วนิดก็ได้ผักชีไป 2-3 กรัมนะคะ คือกรัมละ 1.49 ยูโร ลดราคาจาก 199 นะ ราคาดีงามนะคะ นิดก็เลยได้ผักชีเพราะเพื่อนอยากได้พอดีนะ นิดไปจัดปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะคะ แล้วบังเอิญมันตรงกับวันเกิดนิดพอดีนะ แล้วนิดก็ได้ผักชีลาวไป1กรัมนะคะ แล้วก็เพื่อนบอกว่าชอบสะระแหน่นะ นิดก็เลยซื้อสะระแหน่ไป1กรัม คืออันนี้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่าโอเคนะ ผักเยอะนะคะ ข้างล่างเป็นเครื่องดื่มขนม รถเรา ข้างบนเป็นของอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ที่นี่Kaufland ใหญ่มากเลย วันนี้นิดมาได้นมแล้วนะ 1 ลัง 12 ยูโร 99 ลดราคานะคะ 3.5% ไขมัน ถือว่าราคาดีงามนะ แล้วก็เป็นนมที่เราซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ โดยปกตินี่เลยจะมี 2 ยี่ห้อนี้นะที่นิดกินบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนไม่ได้ลดราคานี้ก็จะกินแบบธรรมดานะของเขาฟลันก็นมเหมือนกันนะจริงๆแล้วนะคะ ก็โอเคนะได้ไป 1 ลังแล้วก็ ครีมลดราคานะได้ไป 4 กระปุกนะคะ เอาไว้ทำขนมแล้วก็ผักอย่างที่นิดบอกนะ พวกสะระแหน่ผักชีนะคะ ต้นหอม ต้นหอมก็ไม่แพงนะ 59 เซนต์ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็แตงกวาแตงกวาแพงมาก แต่ว่าที่นี่ราคาถูกนะ1ยูโร39นะคะ ต่อ 1 ลูกก็ได้ไป 2 ลูกนะ แล้วก็สเปซี่นะคะ แล้วก็ไม้ปันหู 1 ห่อ อันนี้นี่จะไว้ใช้ในรถนะ เอาไว้ทาคิ้วนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดเนาะขอบคิ้วโคลาไลท์นะเอาไปบ้านเพื่อนนะคะปาร์ตี้วันเกิดก็เผื่อดื่มอะไรกันเนาะแล้วก็องุ่นผลไม้ โอเคยาคูนะ แล้วก็มักซี่คิงลดราคานะคะ2ห่อ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ น่าจะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดินดูต่ออีกสักหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ ไหนๆก็มาแล้วแวะเข้าสักหน่อย พอเข้ามาปุ๊บนิดก็เจอ อันนี้เป็นที่ถักไหมพรม คือมันมีขนาดใหญ่หลาย ๆ อันนะ เผื่อน้องฟิโอน่าเขาอยากถักนะคะ นิดมีอยู่ที่บ้านอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นจากเมืองไทยมันจะอันเล็ก ๆ นะ แต่อันนี้คือโอเคนะคะ1ยูโร99แล้วก็มีหลายอันด้วย ไหมพรมก็มีนะ ราคาไม่แพงนะคะ ม้วนใหญ่มาก1ยูโร19โอเคเลยอะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย ของเย็บผ้าปักผ้าประดิษฐ์ประดอยคือมีหมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ตรงนี้นิดมาเจอสมุดสำหรับดีไซน์ เป็นของขวัญหรือว่าทำสมุดของเราเองอะไรเงี้ยซึ่งจะมี หนูมันไปเจออะไรแล้วนะ คือที่นี่ถูกมากเลยนะคะ เล่มละ1ยูโร12เซนต์นิดก็เลยตั้งใจว่าจะเอาไป 2-3 เล่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะ จะได้แบบไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบสำหรับ puzzle เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะ ตรงนี้เป็นมุมสำหรับห้องครัวกระปุก ของใช้ต่างๆ ในครัวนะ โอ้ยดูสิอันละ99เซนต์ ที่ใส่พวกเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยตั้งโต๊ะ ไม่แพงนะ99เซนต์ก็เท่าไหร่บ้านเรา 30เดี๋ยวนะ ตอนนี้ค่าเงิน35 36บาทนะต่อหนึ่งอัน อันนี้อันใหญ่ อันนี้เป็นที่กรองชา นิด มีอยู่ที่บ้านคือมันขึ้นสนิมนะนิดอยากได้ใหม่อยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ต้องเอาอันเก่ามาลอง ที่เคียบุรี99 เซนเองอะ เอาไปสักอันดีไหมอะสวยดีนะ เอาให้เพื่อนนะคะตัวเองไม่ได้สูบแต่ว่า เพื่อนๆสูบกัน ถ้วยก็มี99 เซน โอ้แต่มันบางมากเลยนะ ถ้าซื้อไปกลัวสนิมขึ้น ฝั่งนี้เป็นผ้าเช็ดตัว ของเด็กน้อยเด็กทารกนะคะ ถุงเท้าของใช้เสื้อผ้า ผ้าพันคอกันเปื้อนนะ แล้วเด็กๆกินอาหาร ฝั่งนี้เป็นของเล่น อยากเล่นบ้างเหรอ นี่เป็นของที่เราได้นะคะ ไปค่ะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะเอาจริง แต่ว่าดูไปดูมาก็ได้ของอยู่นะคะ ของเล่น ถึงแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นประตูเข้าทางไหนนะลืมมองนะคะตอนเดินเข้ามา นี่ก็เป็นที่ประจำที่เรามากันนะ Outlet Ingolstadt เพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง นี่เลยขาดโนแมนไม่ได้นะคนจ่ายตังค์ เอาได้โนแมนวันนี้จ่ายตังค์นะ <laughs> อะไรของขวัญไงของขวัญวันเกิดอ่ะ นิดนึงนิดนึง <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย เราเข้าช่วงด้านหลังนะคะข้างหน้าจะเป็นด้านหน้า เดี๋ยวไปดูร้านกระเป๋า MCM ก่อนเลยนะ แล้วก็ถ้าแบบไม่ถูกใจก็จะไปดูร้านกุชชี่นะคะก็คือต้องดูร้านที่แบบนะ ราคาแน่นๆเข้าไว้ <laughs> เพราะว่ามากับสามี <laughs> เป็นที่รู้กันนะ สามีจ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือบอกเลยวันนี้เรามาเป็นวันที่อากาศไม่ดีนะคะฝนตกด้วยแล้วก็ครึ้มคือตอนแรกเมื่อเช้าแดดดีนะแล้วก็แบบอยู่ๆฝนตกอ่ะดูสิฝนตกเสื้อกันหนาวเปียก แล้วก็คนไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าคนไม่ค่อยมีก็ดีนะเราถ่ายคลิปได้นะคะ คือแบบไม่ต้องระวังมากอะไรเงี้ย นี่เขาก็เก็บหน้าร้านแล้วนะเพราะว่าฝนตก เห็นไหม หุบร่มกันใหญ่ ร้านข้างหน้าเราเป็นร้านกุชชี่นะคะเดี๋ยวไปดูกุชชี่ก่อนนะ เมื่อกี้ไม่ได้นะคะจากร้าน MCM มีแต่แบบสีสันที่แบบไม่ถูกใจอะ นู่นเลยร้านกุชชี่ข้างหน้าแล้วก็บอสไม่แน่ใจว่าโนมันจะไปดูอะไรนะวันนี้
Wieder.
ใบนี้สวยนะ ราคาโอเคด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองก่อน เมื่อกี้นี้ดูใบนี้ ใบนี้ก็สวยนะ แต่ว่าใบเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ว่าใบนี้ก็ใบใหญ่ไป แล้วก็สีไม่เท่าไหร่นะ นี่ ได้แล้วนะ สิ่งที่นิดเลือกก็คือใบนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูนะ พนักงานกำลังไปเอา นี่เป็นคอลเลกชันของวันนี้แล้วกันนะ เพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนอีกเมื่อไหร่ ดูหน่อยสิ ดูแว่นตา ตรงนี้เป็นมุมพวกรองเท้ากุชชี่ แล้วก็พวกเสื้อผ้านะคะ มีกระเป๋าตั้งโชว์ตรงนี้ลองได้นะ ตอนนี้เราออกจากร้านกุชชี่แล้ว โนแมนบอกว่าอยากจะดื่มกาแฟว่าสุกซัก ดีใจไหม ก็นิดหน่อย <laughs> ก็ดีใจนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้มาก เพราะว่าโนแมนบอกจ่ายคนละครึ่งนะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ อยากให้ดูหน้าจังเลยอะ <laughs> จ่ายให้เต็มจะดีใจอะ <laughs> เราสั่งกาแฟไป2แก้ว แล้วก็ถั่วคาราเมล1ชิ้น กินด้วยกันนะ เครื่องดื่ม แซนด์วิชก็มี โนแมนกำลังไปเอากาแฟ นิดเอาขนมมาแล้วนะคะ ได้บรรยากาศดีนะ ตรงนี้ดูวิวข้างนอก ชนแก้ว <laughs> กาแฟร้อน ตอนแรกนี้คิดว่าเป็นกาแฟเย็นนะเนี่ย ช็อกโกแลตคาราเมลหรือเปล่าอยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วก็มีเค้ก อร่อยไหม
Mhm. แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บแซ่บ <laughs>
<laughs> Super.
ใช่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ จะได้แบบแซ่บๆ <laughs> โอเคอยู่ อันนี้หวานเจี๊ยบเลย ลองชิมแล้ว โนแมนบอกว่าอยากจะไปดูครีม หรือน้ำยาล้างมือที่ Ritual นี่ไง ร้านข้างหน้า มาดูน้ำยาล้างมือนะ อันนี้กลิ่นหอมมากนะคะ คือเราซื้อเป็นประจำนะ แล้วก็แบบเติมนะคะ ขวดใหญ่ ได้ไปอย่างละหนึ่ง เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินเลยนะคะ จากที่นี่เราก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าโนแมนหยุดยาว 4 วัน เดี๋ยววันอื่นๆเราไปเที่ยวที่อื่นกันบ้างนะ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ครีมน้ำยาล้างมือนะ ต่อไปก็ขับรถกลับบ้านเลยนะคะ ไม่ไปไหนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินอีกเนาะ <laughs> เข้าครัวเหมือนเดิม เดินวนเล่นอีกรอบหนึ่งก็นี่นะคะ สิ้นสุดแล้วก็เดินกลับไปที่รถ อาจจะไกลรถหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เผื่อโนแมนแบบอยากได้อะไร <laughs> อ๋ออยากได้แดด <laughs> ไปเอาแดด อย่างที่บอกว่าคนไม่ค่อยมีนะ พาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ โนเมนเขาถามนิดเนาะตอนที่ออกจากร้านกุชชี่ว่านิดดีใจไหม <laughs> ที่ได้กระเป๋าใบใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนิดเคยบอกทุกคนแล้วเนาะว่าจริงๆนิดไม่อยากได้กระเป๋าแล้วนะ แต่ว่า ผู้หญิงเราอะ เขาว่าเหมือนโกหกหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากพูดเยอะนะ เอาง่ายๆเลยวันนี้ก็ได้กระเป๋ามา แต่ว่ามันก็เป็นกระเป๋าคนละแบบกับที่เคยมี ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันเลยนะ มันคนละแบบเลย เดี๋ยวนี้ให้ดูอีกคลิปต่อไปแล้วกันนะคะเรากำลังขับรถกลับบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องไปดูแลเด็กๆต่อนะคะ เด็กๆยังไม่เลิกเรียนนะวันนี้เป็นวันหยุดโนแมนแต่ว่าเด็กๆไปโรงเรียนปกตินะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ทำงานวันนี้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นี่ต้องทำงานนะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย